โอ้ อาทิตย์ กำลังเปล่งรัศมีนะครับ แม่บ้านใจดีละได้ซักเสื้อผ้ากันแล้ววันนี้ ต้นลีลาวดีนะครับ สายพันธุ์นี้เป็นดอกออกสี แดงอมแสด นี่นะครับ สวยงาม ปลูกไว้สวนนี้นะครับ โอ้ไม่ได้มา เที่ยวสวนด้วยมีภารกิจ โน่นนี่นั่น จึงไม่ได้ มาดูแลดี โอ้ขอถ่ายเอาที่โคมไฟ ของท่านชาวฝรั่งก่อน ผ่านข้างใดก็ต้องถ่ายบันทึกเอา ด้วยเขาสวยงามครับ เอ้ เดี๋ยว มีเวลาก่อนค่อยมาพัฒนาดีๆตอนนี้ยังไม่มีเวลาดี มีกิจกรรม ที่ต้องทำต้องสร้างอยู่ ร่วมสัมมนา รกไปหน่อย โอ้นี่ต้นปีบ ต้นปีบที่ปลูกไว้ติดแล้วเด้อนี่ ยอดปีบเป็นสัญลักษณ์ ของ พยาบาลนะครับ ติดแล้วติดแล้ว ต้นปีบ ขอมาดูกล้วยหน่อย จะติกน้อยฮะอยู่อยู่ โรยอาหารให้ละ รอดปลอดภัยอยู่ อ่ากล้วย หน่อยได้กินละ ตอนนี้กำลังแต่งลูกอยู่ โอ้เครือนี้ โดนแมงกินไปละเออแบ่งกันลูกกินเถอะครับปล่อยไว้ให้เจ้ากิน เหมือนการสร้างทานอีกอย่างหนึ่ง ดูมะนาว เดี๋ยวเด็ดไปให้ย่า ใส่กับน้ำพริกหน่อย ขอเด็ดหน่อยเด้อ เนี่ยเด็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวให้คุณย่าเขา ใส่น้ำพริก ขอเด็ดละขอเด็ดละเอาสองลูกพอละ โอ้อีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง โอ้ลูกอะไรแมงอะไร แมงเต่าทองเหรอ ขอหน่อยขอหน่อย ขอแล้วนะครับให้ย่าเขา ใส่น้ำพริก ใส่น้ำพริก เหมาะอร่อย ปลูกไว้กับมือก็ได้กินกับมือนะครับ ปลูกไว้ถึงได้กินเป็นว่า เมื่อเราปลูก เราก็เป็นผู้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ลูกผลครับ สวยสามลูก สามลูกพอละ